มาลุ้นของขวัญพี่น้อง ของขวัญวันแม่ ลูกชายซื้อให้แม่ ถามหยัง ถามแนวอยากได้ งวดหน้าเอารถ
ไป
บี เอ็ม ให้แม่ได้ แม่เบิ่งรถ บี เอ็ม ไว้ได้ไหม แต่ตีมีซีรีส์อังซีรีส์ซีรีส์หนึ่ง บี เอ็ม
โอเคโอเค
ลุ้น ลุ้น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  โอ้ยเล็บยาวคือแกะยากแท้ มาลุ้นนำกันพี่น้อง ของขวัญลูกชายเอามาให้ มาแตาปารีสมาแกะของขวัญ แกะได้บ่ <laughs> ฉีกรถเพียงเดี๋ยว หมุนนอนอยู่นี่ นี่ ลุ้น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  ไปเอา อยู่กับหลานมันได้ติให้แม่
อืม
ของขวัญวันแม่พี่น้อง ขอบคุณลูกชายโศกหมานบักหล่า นำด้วยเจริญรุ่งเรือง ป้ามันดักคลาสแต่ว่า <laughs> ของขวัญก็มาละคลาสแต่ว่า ย้ำไปซื้อย้ำไปซื้อว่านั่นได้นี่ ย้ำไปซื้อว่าป้างามแท้ ว่านะพี่น้อง เปิดออกมาหยัง เสียง กล่องงามแท้ ปาดนี่เซโล สวยสวยนี่ละ กระเป๋าเงิน พี่น้องได้กระเป๋าเงินโอ้งามแท้ มีแล้วสีแดงบัดนี้เอาสีดำให้มันเข้ากับกระเป๋า ลังกัสเตลังกัสเต ใส่แล้วเอาเงินมาใส่ไหมลูกบัดนี้ให้แต่กระเป๋า <laughs> เอาเงินมาใส่เอาเงินมาใส่ <laughs> ขอบคุณด้วยลูกชายล่ะ นี่พี่น้อง นี่ <laughs> ขอบคุณลูกชาย กระเป๋างามๆแม็กซี่ลูก ต้องเอาเงินมาใส่ก่อนเด้ขอบคุณทุกกำลังแรงใจพี่น้อง